สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง หุ้นไทยรวมไปถึงนิเคอิจีน ฮั่งเส็ง ไต้หวันแล้วก็เกาหลีนะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันพุธที่ 5 นะคะ ที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรบ้างนะคะสำหรับหุ้น หุ้นของเมื่อวานนี้มีแค่ 3 หุ้นนะคะ ไทย ฮั่งเส็งแล้วก็ไต้หวันนะ นอกนั้นก็หยุดนะนิเคอิจีนเกาหลีหยุดนะคะ ทีนี้เรามาดูผลนะคะ ไทยเช้าเปิด 9815 พี่น้องให้ 4 ไปนะคะ อันนี้หลุดนะคะ ไทยเที่ยง 0112มา 1 เลยนะคะ ไทยบ่าย 0607อันนี้ก็มา 0 เลยนะคะ พี่น้องให้ 4 ไปไม่มาเลยค่ะ เย็น 2291 ไทยพลาดไปนะคะ ฮั่งเส็งเช้า 98066 ฮั่งเส็งพี่น้องให้ 5 มา อันนี้ก็หลุดนะคะ สำหรับ ห้างบ่าย 79816ให้ 1551 ออก 16 อันนี้ก็หลุดนะคะ ทีนี้ไต้หวัน 34434 อันนี้ก็หลุดพี่น้องให้ 8 เมื่อวานนี้หุ้น 3 หุ้น ไทยห้างไต้หวันพี่น้องหลุดหมดเลย หลุดหมดเลยค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูของ วันที่ 6 พฤษภาคมกันต่อเนาะ วันที่ 6 พี่น้องให้ หุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยเด่นที่ 2 ค่ะ เด่น 2 จับคู่ 20 21 26 แล้วก็ 28 นะคะ นิเคอิ 3 32 33 35 แล้วก็ 38 นะคะ จีน 3 30 31 32 แล้วก็ 38 นะคะ สำหรับฮั่งเส็ง 7 ค่ะ 70 71 76 แล้วก็ 79 นะคะ ไต้หวัน 3 31 32 33 34 แล้วก็ 35 นะคะ เกาหลี 8 ค่ะ พี่น้องให้เป็น 80 81 87 แล้วก็ 89 นะคะ ก็ยังไม่แน่ใจอีกนะคะว่าหุ้นไหนจะปิดอีกไหม ฉะนั้นพี่น้องลงให้ครบแล้วกัน เพราะว่าตอนเช้าเขาถึงจะอัปเดตข้อมูลกันนะคะ ว่าอันไหนปิด อันไหนเปิดนะ ฉะนั้นพี่น้องก็ไม่ทราบล่วงหน้าก็เลยลงแบบนี้แล้วกัน อันไหนไม่มา อันไหนปิดก็ข้ามไปนะคะ เพราะว่าพี่น้องต้องลงคลิปตั้งแต่กลางคืนนะคะ ก่อนนอน ต้องคือลงคลิปแล้วก็เข้านอนนะคะ ฉะนั้น อัปเดตข้อมูลก็อาจจะไม่เป๊ะนะคะสำหรับว่าหุ้นไหนเปิดหุ้นไหนปิดนะ แต่ว่าก็ลงเผื่อไว้เลยละกัน เหมือนเดิมค่ะ เน้นไปที่รูดนะคะ เน้นไปที่รูดค่ะ เพราะว่าพี่น้องอาจจะจับคู่ให้พลาดนะคะ เราก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมเนาะสำหรับหุ้นไทยนิเคอิจีนฮั่งเส็งไต้หวันแล้วก็เกาหลี วันนี้ก็ลงช้าอีกนะคะ มัวแต่ลุ้นดาวโจนส์ค่ะ ลุ้นดาวโจนส์ ดาวโจนส์เพิ่งเสร็จลุ้นเสร็จก็ทำคลิปลงนะคะตี 3เวลาไทยเนาะตี 4ตี 3เวลาตี 3 5 นาทีเวลาไทยเนาะดาวโจนส์ออก แต่ว่าพี่น้องเพิ่งจะ4 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มนะคะ5 ทุ่ม จากนั้นพี่น้องก็จะลงแล้วก็ ค่อยเข้านอนนะ ก็ลุ้นดาวโจนส์กันมันเลยค่ะ ตื่นเต้นเลย ใครที่ตามดาวโจนส์ก็ไม่พลาดนะคะ ดูคลิปได้นะ สมาชิกท่านไหนที่ดูดาวโจนส์นะคะ คงจะเป๊ะจะปังกันนะคะ 31 ล่างนะ สำหรับหุ้นเราก็มาลุ้นกันนะคะ ขอให้เฮงปังๆค่ะ หวังว่าจะเข้าทุกหุ้นปังทุกหุ้นนะคะ แต่ถ้าผิดพลาดประการใด พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนจะนำแนวทางพี่น้องไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติในการดู ใช้สติในการตัดสินใจที่จะนำตัวเลขไปใช้นะคะ ส่วนสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ พี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย คอมเมนต์ไหนที่ตอบช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พี่น้องว่างหรือว่าตื่นนอนมาก็จะไล่กดไลค์นะคะ กดหัวใจแล้วก็ตอบคอมเมนต์ ถ้าไม่ได้ตอบกดหัวใจก็คือการเป็นการสวัสดีทักทายแล้วก็ขอ ขอบคุณด้วยนะคะ และก็อีกอย่างอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องนะคะ อยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ